สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนการเปิด GTA ออนไลน์ผ่าน FiveM แบบ Hamachi กันนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกครับเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์นี้นะครับ อ้างอิงถึงเครดิตเขานะครับ แล้วก็ให้ทุกคนนะครับทำการเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็กดแสดงเพิ่มเติมนะครับ จากนั้นจะมีลิงก์ครับให้ดาวน์โหลดนะครับ จะเป็นตัวเปิดเซิร์ฟนะครับ แล้วก็โปรแกรมที่ใช้ทั้งหมดนะครับ ให้เราทำการเลือกอันแรกนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีโปรแกรมนะครับ ก็แนะนำให้เลือกต่อไปด้วยนะจ๊ะ ก็กดเปิดขึ้นมาเลยครับ ก็จะเป็นหน้าดาวน์โหลดไดร์ Google นะครับ ก็ให้ทำการกดคลิกดาวน์โหลดไปครับ จากนั้นจะเด้งไปอีกหน้าหนึ่งครับ ให้ทุกคนทำการดาวน์โหลดต่อไปครับ ในที่นี้ผมดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะไม่ขอดาวน์โหลดนะครับ โอเค เดี๋ยวขอปิดไปก่อนนะครับ จะได้ไม่งงกันนะครับ โปรแกรมหลักๆนะครับที่ใช้นะครับจะเป็น XAMPP นะครับ แล้วก็จะเป็น HeidiSQL นะครับ Heidi SQL นะครับ แล้วก็จะเป็น Notepad นะครับ ก็ Visual Studio Code นะครับ ให้ทุกคนทำการเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นใช้ Basic Basic ก็จะเป็น Notepad++ ที่ผมแนะนำนะครับสำหรับใครที่มีขั้น Professional สามารถอ่านโค้ดได้อะไรได้นะครับ แนะนำก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แต่มันก็ไม่แตกต่างกันหรอกครับ ที่ผมให้ทุกคนแนะนำใช้ตัวนี้นะครับ มันเวลาอ่านโค้ดมันจะได้อ่านง่ายไง สังเกตนะว่าพื้นด้านหลังมันจะเป็นสีดำใช่ไหม แล้วก็จะเป็นพวกสีอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะอ่านโค้ดง่ายดูง่ายนะเวลา error หรือมีปัญหาอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้ Notepad++ นะครับ ถามว่ามันสามารถปรับแต่งเหมือนตัวนี้ได้ไหมปรับแต่งได้ครับ ก็ลองไปที่ตรงตั้งค่านะแล้วก็ไปตรงที่ธีมนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าเกิดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค ก็ให้ทำการดาวน์โหลดไปนะครับ แล้วก็ตัวที่ขาดไม่ได้นะครับ ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ จะเป็น Hamachi นะครับ ให้ทุกคนทำการคลิกขวาเลือกแยกไฟล์ตรงที่นี่เลยนะครับ ไม่นานนะครับณจุดนี้นะครับ แป๊บเดียวครับ สคริปต์ไม่น่าเยอะนะครับ เป็นที่เรียบร้อยครับ สามารถเปลี่ยนชื่อไฟล์ได้นะครับ จะเป็นชื่อเซิร์ฟเวอร์ตัวเองก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมขอไม่เปลี่ยนละกันเนาะ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ จะสังเกตว่าไฟล์อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลยนะครับ ให้เราทำการเลื่อนลงมาครับ หาไฟล์หนึ่งนะครับ เป็นไฟล์เซิร์ฟเวอร์1นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้มีตัวโปรแกรมเหมือนผมนะครับมันจะเป็นไฟล์เขียนว่า server.cfg นะครับ นี่นะครับ จะเป็น dot อยู่ด้านหลังนะครับ เหมือนคล้ายๆตัวนี้เลยนะครับ .dll นะครับ แต่ของผมนี่ได้ทำการให้มันรันผ่านตัวนี้มันจะได้ง่ายนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปครับ รอสักครู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟล์แก้ภายในเซิร์ฟนะครับ พวก IP พวกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนมาสังเกตตรงด้านบนครับ บรรทัดที่ 3 นะครับ แล้วก็บรรทัดที่ 4 นะครับสำหรับใครที่ใช้ IP นะครับของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็น 127.0.0.1 อันนี้จะเป็น IP เครื่องคอมเรานะครับ ตรงนี้ถามว่ามันสำคัญไหมสำคัญนะ ผมบอกเลยนะ ตอนแรกมันจะเป็น 30120 นะครับ แต่ในที่นี้เขาเปลี่ยนเป็น 3,000 นะครับ ถามว่าเราเปลี่ยนพอร์ตเรามันได้ไหมมันก็ได้ครับ มัน run ติดนะครับ อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ ในที่นี้ผมขอเปลี่ยนเป็น IP Hamachi นะครับ เพราะว่าเรามาสอนเปิดแบบ Hamachi กันนะครับ ก็พิมพ์ไปว่า LO นะครับ ในที่นี้ครับจะสังเกตว่าอะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้มีพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมลบให้ดูแล้วกัน ก็คลิกขวานะครับทำการ delete ทิ้งนะครับ ก็ลบไปเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นตัวเปิดเซิร์ฟเวอร์ที่ผมลอง test กับ น้องๆนะครับใน Discord นะครับ กะว่าจะเปิดเซิร์ฟเวอร์อยู่นะครับ แต่ช่วงนี้มีปัญหาการแก้สคริปต์อยู่นะครับ ก็ทำทำไปไม่ต้องรีบครับ โอเค พอมาถึงหน้านี้ครับ ตัวนี้จะเป็นโปรแกรม Hamachi นะครับ ให้ทุกคนทำการล็อกอินไปที่เรียบร้อยครับ แล้วก็ตอนแรกมันปิดอยู่นะครับ ให้ทุกคนทำการสตาร์ทนะครับ รอสักครู่นะครับ แป๊บเดียวไม่นานนะจ๊ะ พอมาถึงตรงหน้านี้นะครับ มันจะมีให้สร้างห้องกับจอยนะครับ เราเลือกสร้างนะครับ จากนั้นให้เราพิมพ์ Network ID ไปนะครับ จะเป็นอะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมจะพิมพ์ว่า enjoy แล้วกันเนาะ enjoy s1 password จะเป็นเลข1ตัวเดียวก็ได้ หรือว่าพิมพ์ pass แบบยากๆไปเลยก็ได้นะครับ แต่ผมขอเป็นเลข1ตัวเดียวนะครับ แล้วก็เลข1ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ สร้างไปนะครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับ ให้ทุกคนนะครับสังเกตตรงนี้นะครับ 25.83.181.210 ตรงนี้จะเป็น IP ของ Hamachi เรานะ เพื่อให้เพื่อนเข้ามาจอยนะครับ ในที่นี้นะครับ จะให้เพื่อนเข้ามาจอยได้ เราต้องให้เพื่อนมี Hamachi ด้วยนะครับ แล้วก็ทำการกดจอยห้องมานะครับสำหรับใครที่เพื่อนบอกว่าไม่ขึ้นจอยแบบหน้าต่างเมื่อกี้นี้ แต่ผมเชื่อว่ามันต้องขึ้นแน่นอนแหละสำหรับใครที่ไม่ขึ้นนะก็จะบอกวิธีง่ายครับ เข้าไปที่ Network ครับ จากนั้นกดจอยสำหรับใครที่จะสร้างนะครับ ก็สามารถสร้างได้ตรงนี้เช่นกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนผมจอยเข้ามาก่อนนะครับ รอสักครู่นะครับ โอเคครับ ผมได้บอกเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะสังเกตว่าจะมีคนจอยเข้ามานะครับ IP ก็จะขึ้นโชว์บอกนะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็น IP Hamachi เช่นกันนะ ไม่ใช่ IP เครื่องนะฮะ ไม่มีผลกระทบอะไรแน่นอนครับณจุดนี้นะครับ โอเค แล้วก็คลิกขวาเลือก Copy IP นะครับ คลิกขวาที่ตรงนี้นะ นี่คลิกขวาไปเลยครับ แล้วก็ให้ทำการลองมาใส่ตรงนี้นะครับ จากนั้นกดวางไปเลยนะครับ Ctrl C Ctrl V ครับ Ctrl C คือ Copy Ctrl V คือวางนะครับ พื้นฐานง่ายๆครับ ทุกคนน่าจะรู้ส่วนคีย์ตรงนี้หาได้จากไหนนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ผมขอพูดเลยนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ ตั้งแต่ต้นคลิปนะว่าหน้าเว็บนี้สำคัญยังไงนะครับสำคัญตรงนี้แหละ เพื่อที่มาหาคีย์นะครับ ตรงนี้จะเป็นให้เราเลือกนะครับ เราก็เลือกไปก่อนเลยนะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะเป็นให้เราเลือกนะครับ เราก็เลือกตามรูปภาพไปเลยนะครับ ไม่รู้มันบอกอะไรนะ เราผมขอเลือก อย่างที่ภาพมันคล้ายๆกันละกันเนาะ อย่างเช่นแบบนี้นะครับ ได้ปะวะ เฮ้ยได้ด้วยวะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก เอ้าผมไม่ได้ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ แต่น่าจะเดาๆมั่วๆอันนี้ถือว่าเป็นร่มนะ มันต้องมีร่ม อันนี้ก็ร่ม อันนี้ก็ร่ม โอเค กด next ไปภาพต่อไปจะเป็นร่ม ร่ม แล้วก็ร่ม ลองดูได้ปะวะโอเค ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้มากดตรงนี้ครับ คลิกไปเลยครับ สีน้ำเงินนะจ๊ะ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งไม่นานครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ผมสร้างไว้นะครับ เพื่อ test นะครับ ไม่มีผลอะไรอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็น IP เครื่องที่ผมบอกไป ส่วนตรงนี้จะเป็น IP เครื่องนะ ผมขอเซ็นเซอร์นะครับ เป็น IP router นะครับ เพราะว่าผมลอง test การเปิดผ่านเราเตอร์ดูนะครับ ถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้แหละ แต่ไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่าเพื่อนเข้าแล้วมันเด้งนะครับกลับมากันต่อครับ ตรงนี้จะเป็น ที่ผมสร้างไว้เป็น Hamachi นะครับวิธีสร้างนะครับ ให้ไปที่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมมีเหลือแค่4 key นะครับ ผมใช้ไปแล้ว6 key นะครับกดไปครับ Register นะครับ เพื่อสมัครสมาชิกเป็น key นะครับ ตรงนี้จะเป็น Label นะครับ ให้พิมพ์ชื่ออะไรไปก็ได้ครับ หรือว่าคุณจะพิมพ์ไปว่าเซิร์ฟเวอร์ ชื่อคุณก็ได้นะครับ แต่ผมขอตั้งเป็นชื่อเซิร์ฟเวอร์ผมแล้วกันเนาะ แล้วตรงนี้จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ IP address นะครับ หาได้จากไหน หาได้จากตัวที่เราเปิดเซิร์ฟนะครับ คลิกขวาเลือก copy ไปครับ จากนั้นตรงนี้จะเป็นการที่ถามว่าเซิร์ฟเวอร์เนี้ยมันมาจากไหนนะครับ หรือจะเป็น VPS จากใคร ตรงถ้าเกิดเราเลือก VPS มันก็จะถามว่าเป็นของใครเดี๋ยวผมลองแปลให้ดูแล้วกัน คุณใช้เซิร์ฟเวอร์ผู้บริการใดประมาณนี้นะครับ เราขอเลือกเป็น home ที่บ้านแล้วกันเนาะ จากนั้นครับกด I am ไปครับว่าเราไม่ใช่บอทแล้วก็กดสร้างไปครับ ในที่นี้ผมไม่ขอสร้างนะ เพราะมันเสีย key เปล่าๆนะครับ ขอย้อนกลับไปนะครับ จากนั้นพอเราได้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ Copy ไปเลยนะครับ แล้วก็ Ctrl C Ctrl C คือ Copy นะครับ แล้วก็ไปที่ Server CFG นะครับ แล้วก็มาดูที่ตรงนี้กันนะครับ แล้วก็กด Ctrl V เพื่อวางไปนะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นพวกสคริปต์นะครับต่างๆ นานานะครับ เลื่อนมาด้านล่างนิดนึงครับ สคริปต์ก็เยอะเหมือนกันเนี่ย ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ โอเค เลื่อนมาอีกนิดนึงครับ ตรงนี้ก็จะเป็น hostname นะครับ จะเป็นชื่อเซิร์ฟเวอร์เรานะครับ ตรงนี้นะครับ สังเกตดีๆนะ บรรทัดที่ 147 นะครับ ก็ให้เราตั้งชื่อเข้าไปเลยครับ ผมขอตั้งว่า enjoy แล้วกันเนาะ enjoy โอเค เลื่อนลงมาด้านล่างอีกนิดนึงครับ มันจะเขียนว่า จะให้เขาเล่นกี่คนนะครับ ผมตั้งไว้ 32 นะ เพราะมันมา 32 แล้วเราจะตั้งไว้ 10 ก็ได้ผมสมมติผมตั้งไว้ 10แล้วก็เซฟไปนะ Ctrl S นะครับ หรือว่าจะมาที่ไฟล์ แล้วก็เซฟนะครับ นี่มันก็จะมีคีย์ลัดบอกนะครับ โอเค ตามนี้เลยนะจ๊ะ นี่ผมสอนแก้แบบคร่าวๆนะครับ เพื่อให้รันเซิร์ฟติดนะ ปิดไปเลยครับสำหรับใครที่แก้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการเปิดโปรแกรม XAMPP ขึ้นมาครับ ใครที่ยังไม่มีครับก็ให้ติดตั้งก่อนนะครับ แล้วสำหรับใครที่กด Run Start แล้วเกิด Error ขึ้นนะครับ ก็แนะนำให้ดูตาม YouTube เลยนะครับ มีคลิปสอนเยอะแยะเลยนะครับ ให้ทำการพับไปหรือว่าทำการกากบาทก็ได้ครับ ไม่มีผลอยู่แล้วนะครับ จากนั้นครับไปที่ Highly SQL นะครับ พิมพ์ตัว H ไปนะครับ จะขึ้นมา Highly SQL นะครับ รอสักครู่นะครับตรงนี้จะเป็นตัวเซิร์ฟเวอร์เก่าผมอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอทำการลบทิ้งก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวค่อยสร้างใหม่นะครับ โอเค ขอสร้างใหม่นะครับ แล้วก็ทำการปิดไปนะครับ ขอเปิดใหม่อีกรอบนึงนะครับ โอเค ขอทำการลบฐานข้อมูลก่อนนะครับ พอเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ ให้กดที่ new ครับ จากนั้นสร้างไปครับ ชื่อ database เราชื่อว่าอะไร ผมจะตั้งว่า AunJoyc แล้วกันเนาะ โอเค AunJoyc นะครับ แล้วก็ให้ทำการกด open ไปครับ สังเกตนะครับว่าเราเข้ามาจะไม่มี database อะไรเลยนะครับ เหมือนเมื่อกี้นี้เนาะ ให้ทำการกดที่ไฟล์ครับ แล้วก็เลือกที่ load SQL หรือว่าจะให้ทำการรันไฟล์ไปเลยก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมแนะนำให้ทำการรันไฟล์ไปเลยนะครับ คลิกไปครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเก่าผมนะ แล้วก็มาที่อยู่ไฟล์ที่เราทำการเซฟไว้เมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ จะสังเกตว่าจะมีไฟล์หนึ่งนะครับ ชื่อว่า .sql อยู่นะครับ ให้ทำการกดดับเบิลคลิกเข้าไปครับ มันรันอยู่นะครับ รอสักครู่นะครับ แล้วก็ให้มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการกด refresh นะครับ เมื่อกี้กดผิดนะ กดตรงนี้ครับ แล้วก็กด refresh ไปเลยนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนมาดูที่นี่ครับ Asia Mode นะครับ จะอยู่ด้านล่างนี้ ตัวนี้จะเป็น Database ทั้งหมดเลยนะครับ ที่เขาให้มานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนการปรับแก้กันเล็กๆน้อยๆครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่จะนำไปเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับสคริปต์นี้ก็สคริปต์ฟรีนะครับที่เขาแจกนะครับ ตัวนี้จะเป็นชื่อของคนที่เขาสร้างไว้นะครับ เดี๋ยวผมขอทำการลบก่อนละกันเนาะ วิธีลบก็ให้คลุมครับ คลิกขวาแล้วก็คลุมไปเลยนะครับ แล้วก็กดทำการลบข้อมูลทิ้งนะครับพอลบเสร็จนะครับ แล้วเราก็ลองมาดูไฟล์อื่นนะครับ ว่ามีของเขาอยู่ป่ะถ้ามีก็ทำการลบไปนะแต่อย่าลบมั่วนะ บอกไว้ก่อนนะ ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยแม่นนะ ผมขอบอกไว้ก่อนนะ ไม่ขอ ลบมั่วแล้วกันเนาะ โอเค พอเราได้ Database เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ให้เข้าไปที่ไฟล์เซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ ตัว run นะครับ จะไม่ใช่ตัวด้านบนนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะ จะเลื่อนลงมาครับ จะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ start 1นะครับ นี่ครับตัว run กดดับเบิลคลิกไปครับ พอเรา run ครั้งแรกนะครับ มันก็จะขึ้นตัวนี้มานะให้เรากดตัวนี้ไปนะเพื่อยอมรับนะครับ อย่าไปกด cancel นะ ตัวนี้สำคัญนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่มีปัญหานะครับในการ run เซิร์ฟเวอร์ไม่ได้นะครับแบบว่าเรากดตัว run ไปแล้วนะครับ แต่พอมัน run ขึ้นปุ๊บปุ๊บหน้าต่างมันปิดไป เป็นที่ว่าคุณตั้งชื่อไฟล์ เป็นภาษาไทยนั่นเอง หรือว่าคุณตั้งแบบว่า โฟลเดอร์แบบนี้นะครับ เว้นวรรคอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะครับ มันจะ run ไม่ติดนะครับ แนะนำว่าให้ตั้งแบบปกติที่เขาตั้งกันนะครับ อย่างเช่น ผมจะตั้งว่า AunJoyc แล้วกัน อันนี้คือสมมุตินะครับ นี่นะครับ แนะนำให้ตั้งแบบนี้นะครับ จะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็ได้ แต่ขออย่างเดียวว่าห้ามเว้น ชื่อไฟล์เด็ดขาดนะครับ เข้าใจนะ การที่เข้าเซิร์ฟนะครับ ก็แนะนำนะครับ ให้เปิด Steam ก่อนนะครับ ย้ำนะครับว่าให้เปิด Steam ก่อน FiveM นะครับ เพื่อที่เราจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้โดยที่ไม่มีปัญหาเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่าผมเจอปัญหานี้บ่อยมากเลย ทุกคนจะชอบเปิด FiveM ก่อน Steam นะครับ บางคนเปิดได้ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับ แต่ผมบางครั้งผมเป็นเหมือนกันนะ เปิด FiveM แล้วค่อยมาเปิด Steam มันก็ได้นะ มันแล้วแต่วะผมไม่แน่ใจก็ลองไปปรับใช้กันดูแล้วกันเนาะ ผมขอเปิด Steam ก่อนนะครับ เอาก็เปิดแล้วนี่หว่า โอเค มาที่ FiveM เลยนะครับ พอเปิด Steam เสร็จมาที่ FiveM เลย จากนั้นรอสักครู่นะครับ ให้มันเข้าโปรแกรมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนผมเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ผมด้วยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวขอคุยแป๊บหนึ่งนะครับ อย่าลืมก๊อป IP ของเราไปด้วยนะครับ IP Hamachi นะครับ Copy ไว้เลยนะครับ เข้า FiveM นะครับ ไปที่ History นะครับ แล้วก็ให้ทำการกด Ctrl V นะครับ รอสักครู่นะครับ ถ้าไม่ขึ้นนะครับ ให้ทำการ semicolon นะครับ semicolon 30000 นะครับ จะสังเกตว่ามันขึ้นชื่อแล้วนะครับ นี่เลยนะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดเราลบไปล่ะ แต่บางครั้งมันก็ขึ้นนะ ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ โอเค มันหาเซิร์ฟไม่เจอนะครับ แล้วก็ใส่ port ไปด้วยนะครับ เพื่อหาเซิร์ฟเจอนะครับ แล้วก็ connect ไปเลยครับ ก็ถ้าเกิดให้เดานะครับ มันน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างนะครับ ที่หาไม่เจอนะ ก็เวลาเราจะให้เพื่อนจอยครับ แล้วก็ Copy ไปทั้งดุ้นเลยนะครับ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะครับขอกด Connect เข้าเซิร์ฟก่อนนะครับ อันนี้เขายังไม่ได้แก้หน้าโหลดเข้าเกมนะครับ เราก็สามารถแก้ได้เช่นกันนะครับ มีคลิปสอนเยอะแยะครับ ลองไปหาดูนะครับ ก็ถ้าเกิดเราอยากดูว่า Error ไม่ Error ครับ ให้กด F8 ขึ้นมานะครับ เพื่อทำการดูไฟล์นะครับ ว่ามันมีตรงไหน Error หรือเปล่า ถ้ามี Error ก็ให้กลับไปแก้ไขนะครับ แต่ในที่นี้ไม่มี Error นะครับ ปกติทุกอย่างนะครับ พิมพ์ชื่อจริงไปเลยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นการ พวก skill skin พูดผิด skin นะครับ ติด RV เกิน skill เฉยเลย ก็ให้ทำการเลือกไปนะครับว่าเราจะใส่ยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็สามารถเลือกได้ครับ ไม่มีผลอยู่แล้วนะครับในที่นี้ผมขอแบบล้นๆไปเลยแล้วกันเนาะขี้เกียจเลือกนะ ก็สังเกตว่าตอนนี้เราเข้าเซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราไม่สามารถที่จะ add อะไรได้นะ เพราะเราไม่ใช่แอดมินนะครับ ผมขอพิมพ์ก่อน จะสังเกตว่ามันเขียนว่าว่างงานนะครับ ไม่มีแก๊ง ID 2 นะครับลองกด delete ดูนะครับ โอ้โห สวยงามระดับแท้และตะลึง ไอ้ยะ มีขึ้นชื่อด้วย แล้วก็รูปภาพด้วยนะครับ ของจริงว่ะ เซิร์ฟนี้ใครได้สคริปต์นี้ไปถือว่าค่อนข้างดีมากเลยอะ่ะ แต่อย่าเอานำไปขายนะครับ อันนี้มาเป็นแนวทางเฉยการสอนเปิดแบบ Hamachi นะครับ โอเค เราเข้ามาสร้างเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราไป add ให้เป็น super admin ดีกว่าครับ ไปกันเลยครับ ก็แนะนำนะครับว่าให้ปิดตัวนี้ไปด้วยนะครับ จากนั้นให้เลื่อนขึ้นไปครับ ให้ลบไฟล์ cache ออกไปด้วยนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ เวลาเราปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ แนะนำให้ลบไปด้วยนะครับ ก่อนเปิดเซิร์ฟเวอร์ก็ควรดูไฟล์ด้วยนะครับ ว่าเราลบหรือยังนะครับ จากนั้นครับไปที่ Harry SQL นะครับ จะสังเกตว่า มันจะมีชื่อ table อยู่นะครับ user มาที่ data นะครับ จะสังเกตว่ามันขึ้นชื่อนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วมันไม่ขึ้นนะครับ ก็แนะนำให้กด refresh หนึ่งรอบนะครับ กด refresh หนึ่งรอบ แล้วก็ไปดูที่ user เหมือนเดิมครับ ก็ให้ทำการ มาดูตรงนี้นะครับ จะเขียนว่า user นะครับ ก็ให้พิมพ์ไปว่า super admin นะครับ S U P E R A D M I N นะครับ ตอนนี้เราจะเป็นแอดมินแล้วนะครับ เราสามารถ add เงินให้ตัวเองได้นะครับ เป็นเงินในตัวแล้วก็เงินในธนาคาร แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนอาชีพได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนการเปลี่ยนกันนะครับคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าเซิร์ฟก่อนเลยแล้วกันเนาะ กด run เซิร์ฟเลยครับ เพราะว่าเราให้ยศแอดมินไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนในการที่ปรับแก้เพิ่มของหรือว่าลดราคาของอะไรอย่างนี้ก็ลองไปศึกษาดูนะครับ มันไม่ยากครับ ก็ไปที่ตรง item ก็ลองปรับดูนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมหาไฟล์ให้ดูแล้วกัน ลองไปหาดูนะครับ เนี่ยจะมีการปรับ เสียเงินเท่าไหร่ขับรถชนแล้วหนีเสีย100,000อย่างเงี้ยเสีย10,000อย่างเงี้ยอะไรเงี้ยก็สามารถปรับเพิ่มกันได้นะครับ ลองไปดูนะครับ อันนี้ไม่มีแก๊งโอเค เราสามารถเพิ่มได้ด้วยนะครับ แล้วก็เอา ID นั้นไปใส่นะครับ แล้วก็สามารถ เพิ่มหรือลดก็ได้นะครับ ว่าจะให้ไก่สดเก็บได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลองไปดูนะครับ เนี่ย ผมบอกคร่าวๆมันเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็ปรับได้นะครับ ว่าจะให้เสียเท่าไหร่ในการซื้อของพวกขนมปังพวกน้ำอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูเซิร์ฟกันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่า run เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ไม่มี error นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าน้องผมจอยเข้ามาหรือยังนะครับเดี๋ยวผมกดสตาร์ทก่อนนะครับ จะสังเกตว่าใน CMD นะครับ จะขึ้นชื่อผมนะครับ Connect AunJoyc นะครับ แล้วก็จะขึ้น Connect อะไรของมันไว้ในชื่ออะไรแปลกๆวะเนี่ย <laughs> ตามนั้นเลยนะครับ ถ้ากด Home แล้วขึ้นว่า Super Admin เมื่อไหร่นะแปลว่าใช้ได้นะครับ หรือว่า ES Admin นะครับ สามารถ add เงินให้ตัวเองได้นะครับสังเกตนะว่ามีจอยเข้ามาแล้วนะครับ เงินในตัวผมขอเสกให้ตัวเองแล้วกันสักนี่แล้วก็เงินในธนาคารโอเค นี่นะครับจะสังเกตว่ามีคนจอยเข้ามาแล้วนะครับ อ้าวยังไม่เข้ามานี่หว่า มันอยู่ตรงหน้าไอ้นี่แน่เลย connect แน่เลย สำหรับใครที่เพื่อนจอยเข้ามาไม่ได้นะครับ แนะนำให้ปิด firewall เปิดใหม่นะครับ หรือว่าปิด firewall ไปเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดปิด firewall แล้วมาอีก 2-3 วันเข้าไม่ได้ก็แนะนำให้เปิด firewall สลับไปอย่างนี้ไปมานะครับ รับรองว่าเข้าได้แน่นอนนะ เพราะว่าผมใช้วิธีนี้มาตั้งแต่เปิดเซิร์ฟเวอร์กันแซดแล้ว Minecraft แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา add พวก อาชีพแล้วก็ยศต่างๆ นานานะครับ ลองดูนะครับว่าได้หรือไม่ได้นะครับ ก็ไม่ต้องปิดตัวเกมนะครับ กดที่ Start เลยนะครับ แล้วก็มาที่ Heidi SQL นะครับ ไปที่Job นะครับ แล้วก็ให้ทำการเลือกนะครับว่าเราจะเป็นอะไรนะครับ ผมขอเป็น เป็นอะไรดีวะ เป็นผู้อำนวยการช่างแล้วกันเป็นบอสนะครับ ก็ให้ Copy ตัวนี้ไปนะครับ Ctrl C นะครับ แล้วก็จำเลขตรงนี้ไว้ดีๆนะครับ เป็นเลข 4 นะ แล้วก็เรามาดูตรงที่ เรา ID อะไรนะครับ ID 2 นะครับ กด delete นะเพื่อดูนะ กดตัว T ครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า set job นะครับ job เว้นวรรคครับ เรา ID 2 ใช่ไหมเมื่อกี้นี้ กดไปครับ ID 2 แล้วก็ตามด้วย อาชีพนะครับ แล้วก็เลข 4 คือบอส ตอนนี้เราได้ยังเอ่ย ไม่ได้แฮะ แปลกว่ะ มันต้อง อะไรสักอย่างแน่เลย ขอดู F8 ก่อนนะ ไม่มี error นะ ผมว่าเขาไม่น่าจะลงคำสั่งพวกแอดมินอะไรแน่เลยเนี่ย ถ้าเกิดเราได้ add เป็น super admin แล้วนะครับ แต่ เรามาพิมพ์ slash พิมพ์ว่า ad admin มันไม่ขึ้น แปลว่าเขาไม่ได้ลงคำสั่ง admin นะครับ ก็ให้ทำการไปหาสคริปต์ดาวน์โหลดเอานะครับ ตามจริงอ่ะมันน่าจะมีมาให้นะ ทุกทีพิมพ์ slash ทุกครั้งครับ มันจะขึ้น พวกคำสั่งต่างๆ นานานะแต่นี่มันไม่ขึ้นฮะ ก็ลองไปดูนะครับ เนี่ย ก็เวลา add ก็ทำการ double click Ctrl C แล้วก็จำเลขตรงนี้ไว้เป็นเลข0นะครับ ก็กดตัว T แล้วก็พิมพ์ว่า set job ไปนะครับ แล้วก็พิมพ์เลข2นะครับเป็น ID เรานะครับ แล้วก็พิมพ์เลข0ไป ก็จะได้ VIP นะครับ แต่ในที่นี้เขาไม่ได้ ให้คำสั่งมานะครับ เป็นสคริปต์นะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ลองไปหาดาวน์โหลดกันดูนะครับ ตอนนี้เพื่อนผมเข้ามาไม่ได้นะ เพราะว่า น่าจะปิดเปิด firewall แหละ เพราะว่าคนนี้เข้าไม่ได้อยู่แล้วนะครับ จะมีปัญหาการเข้าเซิร์ฟเวอร์ผมตลอดนานๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นอีกคนนึงจะเข้าได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการสอนเปิดเซิร์ฟเวอร์ GTA ออนไลน์ผ่าน FiveM แบบ Hamachi กันนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกด Like กดติดตาม เป็นกำลังใจให้อันทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคครับคำพูดวาจาใดไม่สุภาพวันที่นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน